สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น บาร์แห่งการโกหกนะครับ นี่ บาร์แห่งการโกหก รู้อยู่บาร์น่ะเอง ครับไม่ใช่บาร์สิทุกคน แป๊บ ตัดภาพไปที่ เนียว ตาโวโวชีโวตื้อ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  ไอ้ที่จริงผมแอบมาเล่นแล้วนะครับ ผมก็ยังงงๆมึนๆอยู่ดีเล่นครั้งเดียวแล้วไม่เล่น เพิ่มเสียงหน่อยดีกว่าทุกคนเสียงมันไม่ค่อยจะดังนะ ระดับ4ก็พอหรือ5โย่ สวัสดีซุปเปอร์ไซย่า สวัสดีทำไมมีแต่คนเติมมะ ไม่มีแต่คนเท่ๆอ่ะ ผมต้องเรียกปีศาจอยู่แล้วครับผมมันเร็ว ชาม ต่ำ ช้า โอเคทุกคนมา ตุลาการโกหกของฉันต้องได้ดีๆตาที่แล้วผมได้ที่2ครับทุกคนตาที่แล้วผมได้ที่2เอ้ย2คน แล้วมันจะ เอาก็เอาวะ โต๊ะของราชินีสินะ
Two queens.
2ราชินีเลยเหรอ เชอะ เอาอันนี้ เลือกอันนี้
One queen. Liar.
บอกละ บอกลาซะ โถ่เอ้ยดวงดี หนึ่งตัว
One king.
เป็นไงล่ะ ทักษะการหลอกผม ผมรู้นะว่าคุณมีอะไร
One king.
เอาสิ
Liar.
คิดว่าจะชนะผมเหรอ ว้าฮ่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 า ผมน่ะราชากาโกหกราชินีใช่ไหม เลือด1เลือด2เลือด3เลือด4โตเซริน
Three queens.
โดนไปไงล่ะ วู้ วิชนะครับ ชิวๆ ถือตาแรกผมก็ ทำดีนะ โอเคบาต่อกันเลย ต่อเลยข้าม มา เล่นด้วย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  โอ้ยเล่นด้วยเล่นไม่ได้อีก โทเล่นด้วยโหบะฮัมแมงเออ โอเคดะ สวัสดีสวัสดี เร็วๆหน่อย ไม่ค่อยอยากจะรอใคร ก็ฉันมัน ผู้ที่โกหกเก่งที่สุดไงล่ะ ให้ดูสิไอ้หน้าเกย์หนึ่งตัว S สินะ เอามา S สามตัว
One ace.
1 S Yeah, yeah. Come on.
Liar.
Sorry. สวัสดีสวัสดี ไม่เปลี่ยน
One king.
เอออย่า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  อย่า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  สงสัย ผมสี่หนึ่งราชา
One king.
ไม่ไม่อย่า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 
Three kings.
เอาเลย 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 มันสามราชาเลยนะ เอาเลยสิ สามราชาเลยนะเฮ้ย มึง เชื่อมันเหรอ
One king.
มึงอยาก กูไม่เชื่อ
Liar.
โอ้ย กูโดนนะเอ้ยยิงผมเลย เออ ผมไม่กลัวหรอกนะ ไอ้นี่มันเหลี่ยมอย่าเชื่อใจมัน มึงนี่มันโง่จริงๆมันสามราชา หนึ่ง S นะ กูไม่มี S สักตัว เลือกหนึ่งใบแล้วกัน
One ace.
หนึ่ง S
Liar.
ฮ่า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  เจอผมเป็นไงล่ะ เอ้า ตัวกษัตริย์ใช่ไหม ได้กษัตริย์หนึ่งตัว มีคู่แข่งออกไปแล้วหนึ่งตัว ก็เสร็จผม ดีครับ
One king.
เข้ามา อยากจะโดนยิงใช่ปะล่ะ อะ โต๊ะราชา
Two kings.
เอาเลยสิ
Liar.
ว่าแต่ผมดูได้เปล่า ดูกษัตริย์สินะ
Two kings. One king.
มันจะมี
One king. Liar.
เฮ้ No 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 no
One ace.
หนึ่งเอสเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ
One ace.
ไม่ลงหนึ่งก่อนสินะ
One ace.
ลงแล้ว เอาไงต่อ ฮะ เอาสิ เอาสินายสบายใจเลย เฮ้ย เอาไปหนึ่งตัว
One ace.
เอาไป
Liar.
วีเติร์นสตีเวอร์โวตูม ตุราชาเหรอ เลือกสักหน่อยคงไม่เป็นไรมั้ง
Two kings.
สองคิง แกคงเชื่อฉันแหละมั้ง
One king.
หนึ่งราชา กูบ่เชื่อ
Liar.
ตานี้กูตายแน่ ตานี้กูตายแน่ โอเคได้เวลาเอาคืน
One queen.
วันหนึ่งราชินี ให้ไม่ให้กูสดใสนะ ได้กูก็หนึ่ง อ่ะกูก็หนึ่ง
One queen.
มึงกล้าปะล่ะ
Liar.
โอเค ต่อไปก็คิงสินะ เอาหนึ่งใบ
One king. One king. One king.
เอาล็อกไปตุนตัว
Liar.
กูดบะ จิ้งจอกสินะ ตัวกูไม่มีเลย กูเอาตัวนี้ก็ได้
One ace. Three aces. Liar.
What the เอ้า งานนี้ผมตายแล้ว บาย แอะ แอะ โอเค แค่นี้นะครับ พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย